เปลี่ยนมือถือของคุณให้กลายเป็น iPhone 12 ง่ายๆ โดยวิธีการนี้ไปดูกันเลยครับ
อันนี้ก็เป็น iPhone นะครับผมของเรานั่นเองใช่ไหมนะครับ เป็น iPhone นะครับ ขอบมันก็จะ โค้งๆมนๆแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน iPhone เครื่องนี้นะครับ ให้กลายเป็น iPhone 12 กันเลย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ทิ้งไป โอ้โห ได้มาแล้วครับนี่ครับ เคสนะครับที่จะเปลี่ยนมือถือของเรานะครับผมให้กลายเป็น iPhone 12 นั่นเอง เอาครับ เดี๋ยวก็ใส่เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันซิว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงนะ ปึ๊บ เพียงเท่านี้เองครับ มือถือของเรานะครับ ก็จะกลายเป็น iPhone 12 อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวเชียว
เป็นไงครับ วิธีการเปลี่ยนมือถือของตัวเองให้กลายเป็น iPhone 12 ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีคำถามสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์ด้วยตัวผมเองนะครับผม โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ